ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ช่างหนุ่มครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ครับ เราจะมารับชมการ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ของ nissan sylphy ครับ ปี สองพันสิบสอง ก็รถคันนี้ลูกค้า แจ้งว่าก่อนหน้านี้เติมยาแอร์มาบ่อยมากครับ ประมาณ สี่ห้ารอบแล้วครับ แต่ละครั้งก็จะเย็นได้อยู่ประมาณ เดือนเดียวครับ ก็น้ำยาแอร์ในระบบรั่วซึมครับ อาการนี้ ก็เราก็ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็อายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีแล้วครับ ยังไม่เคยถอดหรือออกมาเช็คสภาพดูครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดหรือตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่า ก็การถอดหรือตู้แอร์รุ่นนี้ก็ จะต้องยกคอนโซลออกมาครับ นี่ครับ ช่างอินก็กำลัง ถอดหรือคอนโซลอยู่ครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับขั้นตอนในการถอดภายนอกรถครับ เราก็จะถอดแผงจิ้งหรีดออกก่อนครับ แล้วก็ ถอดน็อตยึดคานครับ บริเวณแถว หน้าห้องเครื่องเนี่ยครับ แล้วก็ถอด แป๊บแอร์ครับ จุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับ แล้วก็ท่อฮีตเตอร์ครับ เราก็จะถอดคอนโซลชิ้นกลางออกก่อนครับ ก่อนที่เราจะถอดยกคอนโซลชิ้นใหญ่ออกครับ ครับก็ขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ นะครับ ตำแหน่งที่ตู้แอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณข้างในสุดตรงกลางเนี่ยครับ อยู่ในเปลือกพลาสติกสีดำเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะ ขยับคานเหล็กแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาแกะดูครับ ครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกตู้แอร์ครับ ภายในรถให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์กันครับ ก็ตู้แอร์ก็ รั่วแน่นอนครับสภาพนี้ นี่ครับ เป็นคราบ บริเวณนะครับที่ เป็นจุดที่รั่วซึมครับค้ำๆเนี่ยครับ บริเวณนี้ก็มีครับ นี่ครับ ก็ตู้แอร์รั่วครับเดี๋ยวเราจะทำการแจ้งลูกค้าแล้วก็ทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าด้วยครับ นะครับก็มีเพิ่มเติมครับลูกค้าแจ้งว่าแอร์ฝั่งซ้ายเป็นลมร้อนครับ ก็สาเหตุเกิดจาก ตัวเนี่ยครับ servo แอร์ครับ เสื่อมสภาพครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน servo แอร์ไปด้วยเลยทีเดียวครับ ก็นี่คือขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับก็ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นแบรนด์ Valeo ครับ ก็งาน เหมือนศูนย์ครับงานใกล้เคียงแท้ศูนย์เลยครับ ก็ค่อนข้างมีมาตรฐานครับ นะครับ nissan sylphy ครับ นี่คือ Expansion Valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ นี่คือ Servo Air ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เหมือนกันครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน servo แอร์ครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ ก็อยู่ในช่วงการ test ระบบครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ฝั่ง low ก็ประมาณ สามสิบ ครับ High Pressure ก็ประมาณ สองร้อย ครับ ก็ถือว่าปกติครับ นี่ครับ ก็ครับแอร์ก็เย็นครับเป็นน้ำครับ ครับก็มาดูการประกอบภายในครับ ก็คอนโซลเราก็ใส่เข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดจุดหก ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ครับก็เรียบร้อยครับ nissan sylphy ปี สองพันสิบสอง ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ เนื่องจากตู้แอร์เดิมเสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม